คน 3 ประเภทที่อยู่ใกล้แล้วชีวิตดีขึ้น 100% ในชีวิตของเราจะต้องยุ่งเกี่ยวกับผู้คนเนี่ยมากมาย แต่ก็ไม่ใช่ว่าเราจะต้องคบหากับทุกคน ซึ่งวันนี้หลวงพี่ก็มีคน 3 แบบมาแนะนำทุกคนนะ 1. คนที่คิดบวก คนคิดบวกเนี่ยไม่ใช่โลกสวยนะ แต่เป็นคนประเภทที่เห็นข้อดีในปัญหา คอยผลักดันพัฒนาคนรอบๆตัว ไม่ปล่อยพลัง toxic ออกมา 2. คนที่ประสบความสำเร็จในด้านต่างๆแล้ว และมี growth mindset คนเหล่านี้จะทำให้เราอยากพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา พร้อมทำให้เราได้เรียนรู้และมีที่ปรึกษาที่ดี 3. คนที่อยู่ในประเภทค่าเฉลี่ยที่ดี เพราะเราคือค่าเฉลี่ยของคน 3-5 คนที่เราใช้เวลาด้วยมากที่สุด ไม่ว่าจะเรื่องแนวคิดชีวิตและรายได้ ถ้าคนรอบตัวเราดีก็จะพาเราดีไปด้วย สรุปง่ายๆ คือให้เลือกคบคนดีๆ หรือคนที่ประสบความสำเร็จในด้านต่างๆ แล้วชีวิตก็จะดีขึ้น อยู่ให้ห่างจากคน toxic ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เป็นธรรมทานนะ